ซากุระเกมสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่แพทก็อยู่ในเกม Clash of Clans เหมือนเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะพี่แพทจะมาแนะนำวิธีการทำ challenge 10 ปีของ Clash of Clans นะคะในปี 2012 นะคะ ว่าจะทำยังไงให้ได้ 3 ดาวนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่มานำเสนอกันนะคะ เป็นอีก trick หนึ่งที่มาแชร์ให้กับน้องๆ และกับคุณผู้ชมได้รับชมกันนะคะ มีวิธีการตียังไงนะคะ แล้วก็เล่นแบบไหนเดี๋ยวมาดูกันค่ะ ว่าทำยังไงนะคะ เดี๋ยวเราก็มาเลือก challenge นะคะในปี 2012 กันก่อนนะคะ พี่แพทตีไปแล้วนะคะ 1 ครั้งค่ะ เดี๋ยวมาดูครั้งนี้นะคะ ว่าได้ 3 ดาวยังไงนะคะ พี่แพทใช้สูตรก็คือว่า ตีจากบนลงล่างนะคะ แล้วก็ใช้ยักษ์เนี่ยเรียงแบบหน้ากระดานเลยนะคะ สังเกตมุมบนขวาสุดนะคะ จะมีเทสลาซ่อนอยู่นะคะ พี่แพทจะใช้บาบาเรียนโจมตีนะคะยักษ์ตามมาค่ะทั้งหมดเลยตามด้วยพลธนูทั้งหมดนะคะ เรียงหน้ากระดานเช่นเดียวกันตามหลังยักษ์นะคะ เสร็จปุ๊บเราก็ลงกอบลินลงไปนะคะ ครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วย wall breaker ลงกอบลินที่เหลือ ตบท้ายด้วยบาบาเลียนที่เหลือค่ะ ก็ตีจากข้างบนเลยนะคะ ลงจากด้านบนมาเลยนะคะ ลงจากด้านบนลงมาทั้งหมดเลยนะคะคุณผู้ชม ก็เขาก็จะเริ่มนี่เห็นไหมคะยักษ์ก็จะเริ่มไปตีป้อมแล้วนะคะ ป้อมธนูโดนทำลายไปแล้วค่ะ ตอนนี้ก็จะเหลือปืนโคกนะคะ ตอนยักษ์ก็จะเริ่มทำลายกำแพงนะคะ เมื่อต่อจากกำแพงแล้วก็น่าจะไปที่ ปืนใหญ่นะคะโอเค นี่นะคะ โอกาสในการที่แบบรวมพลังกันเยอะๆโอกาสที่ อย่างกำแพงเนี่ย เมื่อยักษ์หลาย ๆ ตัวตีใช่ไหมคะ มันก็จะแบบว่าเร็วขึ้นเนาะกำแพงก็จะพังง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็เร็วขึ้นด้วยนะคะ ดีกว่าเราไปตีแบบแยกกันนะคะ แยกกันตีเนี่ยโอกาสที่จะชนะได้3ดาวอ่ะ มันน้อยนะคะคุณผู้ชมนะ มันน้อยนะคะน้องๆแบบเล่นแบบลุยกันพร้อมกันทีเดียวเลยนะคะ แต่ว่าแบบว่าเรียงแบบหน้ากระดานนิดนึงนะแล้วก็นี่นะคะ เนี่ย แบบรวดเร็วเลยได้3ดาวแบบ รวดเร็วทันใจเลยนะ นี่ เห็นไหมคะ โอเคพังไปหมดแล้วค่ะ นะ ก็ได้3ดาวนะคะ ก็อย่างที่บอกเร็วไปไหม พี่แพทอาจจะพูดเร็วไปนะ ก็คืออันดับแรกลงยักษ์ก่อนนะคะ ลงยักษ์เรียงหน้ากระดานตีจากบนลงล่างนะคะ ลงยักษ์ทั้งหมดก่อนนะคะ เสร็จปุ๊บตามด้วยพลธนูค่ะ แล้วเราก็ตามด้วยพลธนูทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ ใช้บาบาเลียน7ตัวนะคะ ไปตีเทสลาที่อยู่มุมบนขวาสุดนะคะ มุมบนสุดนะคะ แล้วก็ตามด้วยกอบลินที่เหลือครึ่งหนึ่งไปก่อนนะคะ ตีดูเชิงไปก่อน แล้วก็ตามด้วย wall breaker ทั้งหมดนะคะ3ตัวนะคะ แล้วก็ลงกอบลินที่เหลือตบท้ายด้วยบาบาเลียนทั้งหมดเลยนะคะ ใส่ไปเลยนะจากด้านบนลงมาเลยนะคะเดี๋ยวเขาก็จะ รวมพลังกันมาเองนะคะคุณผู้ชมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งทิปหนึ่งสูตรนะคะในการที่มาแชร์ให้กับน้องๆและกับคุณผู้ชมได้รับชมกันนะคะ ก็ลองนำไปใช้กันดูนะคะไปเล่นกันดูค่ะถ้าได้ผลยังไงก็มาคอมเมนต์ใต้คลิปของพี่แพทได้นะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับซากุระเกมกันด้วยนะคะอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ต้องลากันไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ